สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงนะคะ ของคนลัคนาราศีกันย์นะคะ ในช่องนี้แม่หมอจะเน้นการทำนายโดยใช้ลัคนาเป็นหลักนะคะ โดยใช้ไพ่ยิปซีทำนายนะคะ ถ้าใครที่ไม่ทราบลัคนานะคะ ก็สามารถนำวันเดือนปีเกิดแล้วก็สถานที่เกิดของคุณนะคะ ไปหาลัคนาได้ตามหน้าเว็บต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะทราบว่าลัคนาเกิดของคุณนั้นเป็นลัคนาอะไรนะคะ ซึ่งการทำนายในครั้งนี้นะคะ ในเดือนนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ Green Witch Tarot ในการทำนายนะคะ ก็เป็นการทำนายในช่วงเดือนมกราคม 2564 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ของคนลัคนากันย์กันเลยนะคะ ใบแรกเป็นไพ่ The Star เลยนะคะ โห มาใบแรกเป็นไพ่ Major เลยนะคะ ก็ถือว่าดีนะ The Star เนี่ย เรียกว่าคนลัคนากันย์ในเดือน มกราคมเนี่ย คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับ บ้านเรือนที่อยู่อาศัย การปรับปรุงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือว่าการได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ ใช้ชีวิตแบบสันโดษอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีเหมือนกันในการเริ่มต้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่เป็นตัวตนของคุณ เป็นไพ่ตำแหน่งแรกนะคะ มาดูไพ่ประกบหน้านะคะ ไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่ ราชินีถือถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของผู้หญิงที่อยู่บ้านอีกแล้วนะคะ เป็นไพ่ของคนที่มีลักษณะอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะ แล้วก็อ่อนไหวทางความรู้สึกนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปพักผ่อนหย่อนใจยังสถานที่ที่อยู่ใกล้ริมน้ำนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีเหมือนกันนะคะ หลายๆคนอาจจะได้กลับไป ทำงานที่บ้านก็ได้นะคะ ดูลักษณะแล้วนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่3นะคะ ตำแหน่งนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณนะคะ เป็นไพ่1ดาบนะคะ ไพ่ของการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ มีความเด็ดขาดหรือว่ามีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่4ของคุณนะคะ ตำแหน่งที่4นี่คือตำแหน่งคู่ครองคนรักหรือว่าครอบครัวของคุณนะคะ ไพ่ใบที่4นี้เป็นไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะคะ คู่ครองคนรักนี่จะเด่นในเรื่องของการงานนะคะ การงานมีความก้าวหน้านะคะ คู่ครองคนรักอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็ขยันทำงานเป็นหัวหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่ใบที่5เป็นไพ่ The City เป็นไพ่ Major นะคะ ก็คือไพ่ Temperance นั่นเองนะคะ ใบนี้นะคะ ก็เรียกว่า มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่าที่ทำงานก็ได้นะคะ ถ้าเป็นไพ่เมเจอร์แล้วส่วนมากก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของชีพจรลงเท้านะคะ ต้องเดินทางบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ผ่านมานะคะสำหรับคนกันนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ 6 เป็นไพ่4ไม้เท้านะคะโหถือว่าดีมากนะคะ เป็นเรื่องของการงาน ใครที่ลงทุนลงแรงทำอะไรไปแล้ว ก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หมายถึงว่างานที่เรา ลงแรงไปนะจะเริ่มก่อตั้งขึ้นอย่างมั่นคงนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะ ส่วนคนที่ทำราชการก็มีข่าวดีได้ตำแหน่งใหญ่โตนะคะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้นะคะ ความสำเร็จได้มาถึงคนกันแล้วนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ 7 ของคุณนะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตัวที่บอกถึงปัญหาของคุณ และก็เป็นตัวที่แนะนำนะคะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ตำแหน่งที่ 7 นี่เป็นไพ่3ถ้วยนะคะ ไพ่3ถ้วยนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของ การเข้าสังคมนะคะ การเข้าสังคมบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยหรือเปล่า ในเรื่องของการงานหรือเปล่านะคะ มันจะมีเรื่องปัญหาของการ ต้องปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆหรือเปล่าในบางคนบางท่านนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่ 8 นะคะ ไพ่ตำแหน่งที่ 8 เป็นไพ่5เหรียญนะคะ เป็นสภาวะแวดล้อมนะคะ บรรยากาศ รอบข้างนะคะ ก็เรียกว่าไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็เรียกว่าระวังคน เพื่อนๆที่ทำงานของคุณนะคะ คนรู้จักมาหยิบยืมเงินนะ เพราะไพ่ตำแหน่งนี้มันเป็น5เหรียญนะคะ ถ้าเป็นทำเลค้าขายก็เรียกว่า กำลังซื้อไม่ค่อยจะดีอะนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ส่วนไพ่ ตำแหน่งที่ 9 นะคะ เป็นความรู้สึกลึกๆของคุณนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่ 9 เป็น2ดาบนะ เป็นเรื่องของความลังเล การตัดสินใจลำบากนะคะ หรือมีเรื่องหงุดหงิดใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นไพ่ตำแหน่งที่ 9 นะคะ มาดูไพ่สรุปของคุณนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ ที่บอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เป็นไพ่ราชินีถือดาบนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียดซีเรียส แล้วก็ มุมานะในเรื่องของการงานซะเยอะนะคะ ถ้าเป็นไพ่ราชินีถือดาบขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าคือถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะไม่ค่อยโรแมนติกกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะไปมุ่งเรื่องงานกันซะเยอะนะคะสำหรับคนกันนะคะ เราจะมาเริ่มทำนายโดยละเอียดกันเลยนะคะ ในเรื่องของการงานของคุณก่อนนะคะ คนลัคนากันนะคะ ในเรื่องของการงานของคุณนั้นนะคะ ก็เรียกว่ามันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ หลายๆคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะไพ่เดอะสตาร์มาในตำแหน่งแรกของคุณนะคะ คุณจะได้เข้าไปทำงานที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย บ้านเรือนนะคะ หรือว่าได้ไปทำงานคือทำงานอยู่ที่บ้านน่ะนะคะทำงานอยู่ที่บ้าน บางคนอาจจะเรียกว่าลาออกจากงานไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ ลักษณะงานจะเป็นลักษณะที่ทำอยู่บ้าน เช่น ทำรีสอร์ท ทำโฮมสเตย์นะคะ รับเหมาก่อสร้าง ขายเฟอร์นิเจอร์ ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ขายอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบงานที่มีการฟื้นฟูปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ งานนะคะของคนลัคนากันนั้นนะคะ ถ้าใครที่เริ่มลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็เรียกว่า มันเป็นการเรียกว่าก่อตั้งได้สำเร็จแล้วแหละนะคะ ใครที่ ลงทุนก่อสร้างมานานนะคะ เรียกว่าในอนาคตมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าถามว่ารายได้โอเคไหมนะคะ ในช่วงนี้สภาพเศรษฐกิจสภาพสิ่งแวดล้อมยังไม่ได้เอื้ออำนวยนะคะ เนื่องจากไพ่5เหรียญนั้นขึ้นมาในตำแหน่งที่8นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทำเลไม่ดีหรือสภาพเหตุการณ์ สภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันด้วยนะคะ มันจะส่งผลด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะต้องกระตุ้นในเรื่องของ การขายเพิ่มขึ้นหรือว่าการโฆษณามากขึ้นก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่า สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับคนกัน แต่ว่าสภาพเศรษฐกิจสภาพเหตุการณ์ปัจจุบันมันอาจจะยังไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่ในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ทำงานประจำเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่า มีเรื่องดีเหมือนกันนะ จะได้ปรับได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนะคะ มีตำแหน่งใหญ่โตนะคะสำหรับข้าราชการแล้วได้ตำแหน่งใหญ่โตนะคะ ใครที่ขอย้ายก็จะได้ย้ายนะคะ สมใจคุณนะคะ บางคนอาจจะย้ายมาแล้วแหละ นะคะ เพราะไพ่ The City ขึ้นในตำแหน่งที่ 5 นะคะสำหรับการงานคนลัคนาราศีกันนะคะ ดีนะคะดีนะคะ แต่คุณค่อนข้างที่จะ เครียดแล้วก็ซีเรียสนิดนึงนะคะ เพราะว่าใครที่เริ่มลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ มันสำเร็จนะ มันเรียกว่ามันก่อสร้างธุรกิจได้สำเร็จ แต่ด้วยสภาวะเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ มันยังไม่ได้เอื้อในเรื่องของรายได้เท่าไหร่ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึก พะวงอยู่นะคะพะว้าพะวังหวาดระแวงอยู่นะคะ แต่ไพ่ตำแหน่งแรกของคุณดีนะ เป็นเดอะสตาร์ด้วยนะคะ เรียกว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรียกว่าประสบความสำเร็จนะ คนกันนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลา แล้วก็อาจจะต้องอดทนนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ส่วนในเรื่อง ของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นคนโสดแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ ถือว่าดีแต่ว่าตัวคุณเองนั้นจะไม่ค่อยไปโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน เพราะว่าช่วงนี้การงานของคุณจะค่อนข้างเด่นนะคะ ค่อนข้างที่จะเด่น แต่ถามว่ามีคนที่เข้ามาหาคุณพูดจากับคุณ พูดคุยกับคุณนั้นจะเป็นลักษณะแบบไหน ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการงานเหมือนกันนะคะ มีความสามารถในเรื่องของการงาน แล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ ในอนาคตนั้นนะคะ ก็เรียกว่า จะมีการ เรียกว่า เจริญเติบโตในเรื่องของความสัมพันธ์ได้สูงนะคะ เพราะว่าไพ่อนาคตเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์ก็จะเริ่มมั่นคงขึ้นนะคะ สถานะคนคุยเหมือนกันนะคะ สถานะคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่า ระมัดระวังในเรื่องของการหวาดระแวงซึ่งกันและกันบ้างนะคะ เพราะว่าตัวคุณนั้นนะคะ ค่อนข้างจะ หวาดระแวงคู่ของคุณพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนคุยของคุณนั้นเขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความเพอร์เฟกต์ในตัวเองหรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาอาจจะออกสังคมบ่อยนะคะ เนื่องจากไพ่ ราชินีถือไม้เท้านั้นเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ทำงานเก่ง มีปฏิภาณไหวพริบ แล้วก็เข้าสังคมเก่ง เข้าได้กับทุกคนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ยก็เรียกว่าความรักไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ เพราะว่าจะไปโฟกัสเรื่องงานกันเยอะ ทั้งคู่ของคุณด้วย ทั้งตัวคุณด้วยนะคะ จะไปซีเรียสในเรื่องของการงานเยอะ อาจจะเป็นการทำธุรกิจใหม่ๆของคุณนะ ที่มันก่อตัวขึ้น ทำให้คุณเริ่ม ไปนั่งกุมขมับแล้วว่า จะหารายได้ยังไง นะคะ จะหารายได้ยังไงในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เรียกว่า หลายๆคนอาจจะต้องอดทนไปก่อนนะคะ อดทนไปก่อน แล้วก็ อาจจะต้องใช้การโปรโมทโฆษณาเข้ามาช่วยนะคะ ในเรื่องของการงานถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำก็เรียกว่าจะไปคร่ำเคร่งในเรื่องของการงานซะเยอะนะคะ ความรักของคนมีคู่นั้นก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะโรแมนติกนักนะคะ หรือว่าจะมีความหวาดระแวงใน ตัวของคู่ของเราเองหรือเปล่านะคะ แต่ไพ่ของคุณนะ ถ้าคนมีคู่เนี่ยถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ย ตัวของคุณกันเองอ่ะ จะเรียกว่าจะต้องลาออกจากงานแล้วไปอยู่เป็นแม่บ้านแม่เรือน อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนซะเยอะนะคะ เพราะลักษณะไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อาจจะต้องลาออกจากงานไปเป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนทำงานอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินก็ถือว่าดีอยู่นะ ถ้า The Star ขึ้นตำแหน่งแรกการเงินดีนะคะ คู่ครองคนรักนี่แหละ จะทำเงินมาให้คุณนะคะ เขาค่อนข้างจะขยันทำงานนะคะ การเงินคุณถือว่าดีเลยนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่มีความสุขแล้วก็เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าจะสันโดษนะ คนกันนะคะ The Star ตำแหน่งแรก เป็นช่วงที่คุณอยู่ในช่วงฟื้นฟู สภาพร่างกายและจิตใจอยู่ในช่วงเรียกว่า มีความสุขกับชีวิตใช้ชีวิตแบบสันโดษนะคะ ช่วงนี้ชิลๆนะสำหรับคนกันนะคะ แต่ไพ่สรุปเนี่ยก็ เป็นไพ่7ดาบนะคะ คู่ครองคนรักนี่ก็เป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะสำหรับคนกันนะคะ อาจจะต้องเรียกว่า หาเวลาไปพักผ่อนด้วยกันบ้างสำหรับ คู่ของคนกันนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็เรียกว่าช่วงเขาจะค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ เขาจะค่อนข้างเด็ดขาด คือคำไหนคำนั้นนะคะสำหรับผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะ คุณพ่อของคุณหรือว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าของคุณเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่า มีความ ดุดันนิดนึงในช่วงนี้สำหรับหัวหน้าเจ้านายนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ ว่างงานตกงานไม่มีงานทำ ถ้าให้ผู้ใหญ่ฝากงานให้ก็ต้องตั้งใจทำงานนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาฝากงานให้แล้วทำไม่ไหวลาออกไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วจะขอกลับมาให้เขาช่วยเหลืออีกนี่เขาไม่ช่วยนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างแบบว่า จริงจังในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ถ้าช่วยเขาก็ช่วยเลย ถ้าเขาไม่ช่วย เขาก็ไม่ช่วยเลยนะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ของความเด็ดขาดนะคะ อำนาจตัดสินใจอยู่ที่เจ้านายหัวหน้าหรือว่าคุณพ่อคุณก็ได้นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ อาจจะหมายถึงคนกันในช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะกล้าได้กล้าเสียนะคะ กล้าลงทุนอะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะของไพ่นะคะ แต่โดยรวมๆแล้วมันดีนะ ดีนะคะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งแรกคุณก็เป็น The Star ไพ่อนาคตของคุณก็เป็นสี่ไม้เท้า ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ ราชินีถือดาบนะคะ คุณค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียสนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ถ้าทำอะไรอาจจะต้องแบบทำด้วยตัวเองอะบางคนนะ ต้องทำด้วยตัวเองไม่ค่อยมีคนมาช่วย หรือว่าช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความ พยายาม ความเด็ดเดี่ยว ด้วยตัวเองนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปด้วยตัวเองอะไม่ค่อยมีคนมาช่วยอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะทำงานหรือว่าทำอะไรกับแฟนแค่สองคนไม่ค่อยมีใครมาช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นไพ่ของคนกันนะคะ แต่ก็ถือว่าดีนะคะ ดูแล้วจริงๆแล้วอ่ะที่เด่นๆเลย ในไพ่ของคนกันในเดือนมกราคม ก็คือไพ่ของ เรื่องของการก่อตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว เรียกว่า ทำมายาวนานแล้วนะคะ กำลังสร้างนู่นสร้างนี่ยังไม่สำเร็จสักทีนะคะ เรียกว่าจะสำเร็จ ในอนาคตนะคะ จะสำเร็จในอนาคต มีสิ่งที่เรียกว่ามั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานประจำนะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ คุณอาจจะได้โยกย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าดีนะคะสำหรับคนกันนะคะ มีเรื่องที่ต้องระวังไหม จากหน้าไพ่ ตำแหน่งที่ 7 เป็นไพ่3ถ้วย ไพ่3ถ้วยมันหมายถึงการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หมายถึงความเป็นเพื่อนด้วยก็ได้นะคะ หมายถึงการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้การขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะคะ แต่ขึ้นในตำแหน่งปัญหาของคุณนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนสังคมใหม่ๆ เข้ากับสังคมใหม่ๆ ปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆลำบากนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของความยุ่งยากในเรื่องของการที่จะ คิด ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสไพ่ใหญ่ของคุณมันขึ้นมาดีทั้งนั้นเลยนะคะ คุณอาจจะคิดมากไปนะสำหรับคนกันนะคะ มาดูไพ่ Oracle ของคุณกันบ้างนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกของคุณเป็นไพ่ Winter นะคะ ไพ่ Winter บอกว่าอะไรที่คุณร้องขอหรืออธิษฐานไว้อะมันจะมาในช่วงของเดือนของฤดูหนาวนะคะ ก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะสำหรับคนกันที่อธิษฐานหรือว่าขออะไรไว้นะคะ ใบที่2บอกว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่สมบูรณ์สำหรับคุณนะในช่วงนี้ที่คุณต้องก้าวไปข้างหน้านะคะ perfect timing นะคะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ มาดู Oracle ใบที่ 3 บอกว่า ความต้องการของคุณมันใกล้จะมาถึงแล้วนะ สิ่งที่คุณปรารถนานะมันใกล้จะมาถึงแล้ว ให้คุณมีความศรัทธานะคะ เรียกว่าทุกๆสิ่งอ่ะ มันเรียกว่ามันกำลังจะดี มันกำลังจะมาถึงคุณแล้วนะคะ ให้คุณมีความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นนะคะ ก็ไพ่ออกมาดีหมดเลยสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ สำหรับดวงดาวของคนลัคนาราศีกันนะคะ ก็เรียกว่าดาวเสาร์นะคะ อยู่ในภพปุตตะนะคะ ดาวพฤหัสก็อยู่ในภพปุตตะนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนนะคะ แต่การลงทุนอะไรใหม่ๆนี่ก็เรียกว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่าเพิ่งไปบุ่มบามทำอะไรที่แบบ ลงทุนใหญ่ๆในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องเรียกว่า ค่อยเป็นค่อยไปนะ เพราะเสาร์อยู่ในภพที่ 5 ของคุณอยู่ในภพของการลงทุนนะคะ ก็เรียกว่า ระมัดระวังนะคะ ค่อยๆเดินสำหรับคนลัคนากันนะคะ แต่ว่าจากหน้าไพ่ในเดือนมกราก็มีเรื่องดีๆอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะไปเน้นที่เรื่องของความรู้สึกของคุณที่มันค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะ ในช่วงเดือนมกราคมอาจจะคิดโน่นคิดนี่ คิดเรื่องงาน คิดเรื่องความรัก คิดเรื่องโน่นนี่นั่น ทำให้ช่วงนี้คุณจะอารมณ์ค่อนข้างที่จะ เครียดแล้วก็อ่อนไหวง่ายนะคะ คนลัคนาราศีกันก็ประมาณนี้นะคะ ในเดือนนี้ของคนลัคนาราศีกันไม่มีไพ่ที่อันตรายเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็เรียกว่าถือว่าดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคนลัคนากันนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็เรียกว่าเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังกันนะคะ เรียกว่า ไปไหนก็ใส่แมสด้วย ป้องกันตัวเองด้วย พกแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แล้วก็ ขับรถขับราก็ให้อยู่ในความระมัดระวังอย่าประมาทนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันในเดือนกุมภาพันธ์ว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาของคนลัคนาราศีกันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ